นี่ครับ
โอ้โห เก่งมากเลยทุกคนนี่นักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองแดงพี่อยากได้อะไรเดี๋ยวผมจัดให้หนักๆเพราะว่าผมมีโปรโมชั่นสำหรับนักกีฬาโอลิมปิกจัดให้เต็มที่
ผมตั้งใจจะมาดูแคปออกให้คนที่บ้านอีซูซุ
จะมาดูกระบะแคปเหรอ
ใช่อีซูซุ
เฮ้ยกระบะแคปไม่เหลือสักคันเลยอ่ะพี่
พอดีจะเอาไปนาไปอะไรอย่างเงี้ยจะออกให้ที่บ้านนะครับผมเอาไว้บรรทุกของ
นะครับ พี่แข่งอะไรมาครับ
Boccia ครับผม
Boccia
เล่นคล้ายๆเปตองครับ
อ๋อมาโยนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่พี่เก่งมากเลยนะเล่นจนได้เหรียญทองแดงเลยเอาเหรียญมาโชว์ไหม
ได้ครับ นี่ครับ
โอ้โห เก่งมากเลยทุกคนนี่นักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองแดงพี่อยากได้อะไรเดี๋ยวผมจัดให้หนักๆเพราะว่าผมมีโปรโมชั่นสำหรับนักกีฬาโอลิมปิกจัดให้เต็มที่
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ผมก็ต้องขอบคุณพี่ที่พี่ให้เกียรติมาเต็นท์ผม
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่แวะมา
ครับ อยากได้เป็นแคปแล้วก็เป็นเกียร์กระปุกอะครับ เพราะว่าใช้ที่ต่างจังหวัด
จำเป็นต้องแคปใช่ไหมคะพี่
ก็เข้าสวนนะครับ
อ๋อเข้าสวน
ให้คนที่บุรีรัมย์ใช้ติดต่อไว้ก่อน
งบไม่เกินเท่าไหร่อะคะ
งบไม่เกิน300,000ใช่ไหม
400,000 ก็ได้ครับ
ไม่เกิน 400,000
ผมเกรงใจพี่พี่ให้ส่วนลด300,000แล้วไง จะเอาในงบ300,000เลยก็เลยยังไงไม่รู้
เดี๋ยวติดต่อไปนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับมากครับ มากครับ
ขอบคุณครับ
พี่เปเล่นักกีฬา Boccia เหรียญทองแดงพาราลิมปิกเขาต้องการหารถให้กับครอบครัวของเขาไว้ใช้ในการไปสวนใช่ไหม
ใช่ที่บุรีรัมย์ได้แบบเป็นเกียร์กระปุก
เดี๋
แล้วก็เป็นกระบะเพื่อใช้เข้าสวนเอา
ยวเราต้องพยายามหารถให้พี่เขาหน่อยนะ
ใช่ เพราะว่าเพิ่งขายออกไปเองค่ะรถแบบมาเร็วไปเร็ว
มาเร็วไปเร็วมาก
มากๆค่ะเราหาได้เราติดต่อพี่เขาไปค่ะนี่พี่เขากลับแล้ว
จัดไปครับ พี่เขาไปแล้ว